โอเคกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยกันนะครับผม และวันนี้เรามาอยู่กันในเกมอะไรไม่รู้ <laughs> ซึ่งวันนี้ทุกคนจะแบบมาเล่นเกมนะนะก็คือแบบผมเป็นตัวละครคือแบบสี่ตัวผมใช่นี่เลย ตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็อันนี้ห้าตัวนะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าขออื่นเอาแบบตัวนี้กัน กล้ามโต บางคนก็อาจจะเคยเล่นเลยนะ ผมแบบก็เล่นอยู่มาสักพักก็แหละ ตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า ไอ้ โอ้ไม่นะ เริ่มต้นมาก็แตก ปรึบปรึบ ไอ้ ไม่ดิ มีใครมีใครบ้านฝนแบบมีใครแบบบ้าน มีบ้านมีบ้านใครฝนตกบ้างทุกคนบ้านผมแบบ ฝนตกแบบไม่หยุดหย่อนอ่ะจริง เกือบแล้วอีกตัวนี้เนี่ยอีกตัวนี้ ตัวนี้เกือบได้แล้ว ใหม่ทุกคนใหม่ใหม่เดี๋ยวนะ ก็คูณไปตรงนี้ เอ๋ย อย่างนี้ดิเฟลย เนี่ย ก็ผิดทุกคนเอาใหม่ ปึ๊บปึ๊บอืมอย่างนี้ดิเฟลยอย่างนี้ดิเฟลย ปึ๊บเออ เหลือตัวเดียวเท่านั้นตัวนี้ไง ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเกือบ อุ้ยเกือบเกือบเกือบตาย อีกสองดอกแตกอีกสองดอกแตก มานี่ อืมตายแก เนี่ยต่อไปแล้วที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับผม ใช่ ซึ่งคราวนี้อาจจะแบบ นานหน่อยมั้ง ไม่แน่ใจ ปึ๊บนี่นี่นี่ นี่ก่อนทุกคนแล้วก็ ไอ้ไม่ทันนี่ลูกดอกแบบ คือแบบเยอะมากอืม สามสอง ปึ๊บนี่นี่นี่ก่อนนี่ก่อน อ้า เกือบตาย เกือบตายทุกคน ปึ๊บอือ นี่ยังแบบเฉียวเฉียด ปึ๊บโอเค นี่นี่นี่อู้จะตายจะตายเอาจะตายเอานะเว้ย ตายเอาเดฟเลย ปึ๊บ แล้วก็แบบไปจุดมุมไอตัวนี้ เรียบร้อย <laughs> ชูเชียดชูเชียด มา คลิปนี้ประมาณแบบ ยาวสองนาทีกว่ามันจะแบบสั้นหน่อยนะ ปึ๊บมาแล้วมาแล้วว้ายว้าย จะไม่อยากทำเป็น อี พี อี พี เว้ยเออเดี๋ยวทำเดี๋ยวจะทำเป็น อี พี ทุกคน แฟลป ว้ายเดี๋ยว เอาไม่นะซาร่า นัดเดียว นัดเดียวแตก ทุกคน เดี๋ยวนะ เนี่ยเห็นกุญแจตรงนี้ปะกุญแจตรงนั้นแหละอ่า กุญแจตรงนั้นแหละพอจะไปเอากุญแจตรงนู้น ปุ๊บ เก็บกุญแจแล้วก็หนี ไปฆ่าตัวนี้ซะ ปุ๊บ เอ้ยว้าย ไม่ตายเดซาระ ไปฆ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บมาเลยมาเลยมาเลยพวกแกมาเลย แกดิฉันไม่พ้นหรอกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กับโอ้ my god ไม่นะซาร่า ปึ๊บ อืมนี่ก่อนทุกคนนี่นี่ อาจจะไม่รอดนะ ปึ๊บเออ มานี่เลยตัวนี้ อยู่คนเดียว <gasps> God oh my god oh my god ไอ แพ้ ต้องเปลี่ยนแบบคงจะเปลี่ยนตัวละครเร็ว ปึ๊บนี้ แอบมาตรงนี้ทุกคนก็ปึ๊บ นี่ทุกคนใช้สมอง ปรา เออ ไม่นะ นี่เลยแก สามด่านนี่มันต้องห้าทีทุกคนแบบมันนาน เฮ้ยมา ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอ้ยอย่างนี้สิเว้ย จะผ่าน บ้าเดี๋ยวนะมันมีตัวหนึ่งมา อุ้ย ฮ่าทุกคนมันแบบมันยากนะเว้ยเอาจริง ไม่หรอกถ้าแบบจริงๆมันไม่ไม่ได้ยากขนาดนั้นเลย จริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้น ใช่จริงไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก ไม่ได้เลยแก ปึ๊บนี้ นี่ก่อนนี่ก่อน ไม่นะซาร่า ผมตายแล้วอะ แล้วก็ต้องเกิดใหม่ ต้องเปลี่ยนตัวละครละ ไม่นะเว้ยทุกคนไอตัวนี้คือแบบมันแบบไอตัวนี้มันมี damage สิบไอตัวนี้มี damage ยี่สิบแต่ตัวนี้มี damage สี่สิบมี damage หกสิบ แต่ตัวนี้ damage แปดสิบคือแบบแพงเอาไป damage หกสิบแล้วกัน มา เออต้องอย่างนี้ดิเฟย เออ เฮ้ย โอ้ยให้ตายซะละ มันไม่ได้ยังไง เฮ้ย มาเลยแก เอาจริงแหละ ทุกคนรอบรอบสุดท้ายนี้คือแบบเพื่อผมตายผมจะ ไม่ได้แล้วเกมนี้ เออ เอออีกก็ดีเว้ย นี่ก่อนนี่ก่อนทุกคนนี่ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย ท้ายให้ให้โอกาสสุดท้ายรอบหนึ่งทุกคน รอบเดียว เฮ้ยมานะ ปึ๊บ ปึ๊บเออ เนี่ย ตรงนี้ มาเก็บมันนี่เออ ตัวเดียว easy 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 ทุกคนตัวนี้ easy easy เรียบร้อย yes กดชนะ ไปด่านที่สี่ใช่ไหมผม เฮ้ยนาน ไม่ใช่หรอกทุกคนผมเล่นแบบแบบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดด่านแล้วอะคือแบบมัน จริงๆมันแบบไม่จริงมันมันง่ายแต่แต่ผมมันแบบ มันยากนิดหนึ่ง นั่นไง พูดไม่ขาดคำ เฮ้ยมันยากจังเลย ปึ๊บนี่ก่อนนี่ก่อน นี่ก็ โอ้โหตัวนี้มา เอ้ย yes ในที่สุด ผ่านไปได้ทุกคน ปรึบปรึบปรึบอือหือ มาตรงนี้ทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ๋ เอ้ย ทุกคน ยากเนาะ ใช่มันยากเนาะ มาอยู่ตรงนี้เออ เออ เอองั้นดีเพื่อนงั้นดีเพื่อน ปึ๊บเออ อี เฮ้ยเหลือกุญแจเดียว ไม่เป็นไร ช่างมัน ปึ๊บปึ๊บ โอเค รอเย้ยังไงคนที่แบบคือแบบทุกคนเข้าใจไหมคือแบบถ้ามันแบบเออเข้าใจไหมทุกคนแบบ ถ้า สมมติใช่ไหมอันนี้คือด่านที่สิบมันตีพวกนี้แบบเพิ่มทีละสิบทีละสิบมันก็จะแบบ มีพวกนี้ทุกคนเนี่ยพวกนี้เห็นไหม พวกนี้ พวกเพชรพวกเพชรพวกนี้เออใช่ อืม แต่เรามาเล่นกันคือแบบมันไม่ตมตีแล้วนะแค่แบบเราปั๊มเพชร ยังไงปั๊มเพชรปั๊มเพชร ปรึบปรึบไปรัว รัวรัวเพื่อนรัวรัวรัว รัวรัวเลยรัวรัว ร้อยสามสิบ วู้ เก็บเพชรก่อนทุกคน อืม เดี๋ยวขอเลือกเป็นตัวละครไหม อันนี้สิบไม่เอาไม่เอาไม่เอา คือแบบ แต่ละโหแต่ละตัว มาเลยพวกแก แงบ แล้วก็ ปรึบ ปรึบ เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยงั้นดิเพื่อน ปึ๊บ เอ้ยตัวนี้ทุกคน ปึ๊บเอ้ย นี่แหละมา ผมสาธุว่าถ้าได้ตัวนี้ เนี่ยไอตัวนั้นทุกคน ผมเลยแบบเล่นแบบมาหลายรอบแล้วผมไม่เคยได้ตัวนี้เลย จริง มาผมสาธุ ไม่ได้ ผมสาบาน ผมอยากเอาอันนี้กับอันนี้ ผมว่าอันนี้ต้องได้นี่นี่ตรงนี้นี่ต้องได้ มันไม่ได้สักทีอะทุกคน เศร้านะเว้ย จริง เศร้ามาก เศร้ามากๆ เศร้าเหลือเกิน <laughs> แล้วกันต่อแล้วกันต่อ นี่รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมจะเปิดคลิป จะปิดคลิปดิไม่จะเปิดคลิป จะปิดคลิปทุกคน ใช่ อาจจะเป็นราชาแห่งการเล่นเกมนี่ก็ได้นะ จริงๆนะ อาจจะใช่ทุกคน ปึ๊บ เฮ้ย ขอสมาธินิดนึงอย่าเพิ่งพูดทุกคนพยายามพยายามไม่พูดนะเพราะผมใช้สมาธิ การเล่นเกมยังมาก มันแจ้งเตือนมาทำไมวะ เอ้ย กว่าจะได้ จริง โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนทุกคน ถ้าคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะผมคลิปนี้บ๊ายบาย จริงๆอาจจะสั้นนะ ถ้าคลิปเดี๋ยวคลิป อี พี หน้าจะแบบยาวๆหน่อย เออ บ๊ายบาย จุ๊บ รัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ บ๊ายบาย